วันนี้มาตลาดสดที่เมืองลาครับผม พามาชมตลาดสดที่เมืองลา พอดีมันจะปีใหม่จีนแล้วมันคึกคักเป็นพิเศษเลยครับดูของที่เขาขายเพียบเลย ตลาดสดครับพามาดูของขาย อืมนี่โอ้โหเพียบครับของ นี่ครับถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมครับผม ตลาดสดที่เมืองลานะครับ มีทุกอย่างเลย จนมันจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะมันจะเป็นไอช่วง เอ่อตรุษจีนหรือปีใหม่จีนนั่นนะครับผมดู มัน มีครบทุกอย่างครับผม ถ่ายให้ดู นั่นแหละครับผม ตลาดสด มีทุกอย่างเลยครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพวกไอ้จำพวกไอ้จะเรียกว่าอะไรเดียสัตว์ป่านะ เดี๋ยวจะขึ้นไป ใช้เวลาสัก ไม่ถึงหนึ่งนาทีขึ้นไปถึงแล้ว นี่ผลไม้นะครับเนี่ย พวกผลไม้ สวยๆ ผลไม้สวยๆ สวยอยู่ครับผมผลไม้สวย แต่ราคาจะแพงหน่อยนะ ตลาดสดตลาดสดอ่า ผลไม้อันนี้ประทัดนะเอ้ยไม่ใช่สิต้องผลไม้เหมือนกันนะ นี่ นี่ขนมลูกอม เมื่อวานซื้อรู้สึกจะกิโลละสิบห้าเยน สี่สิบห้าเยนก็ประมาณสักเอ่อ เอ่อ สิบห้าเยนก็เกือบห้าห้าสิบบาทกว่านะ ไม่ไม่แน่ใจห้าสิบเท่าไหร่มีอ้อย นี่พวกประทัด ของตรุษจีน นี่ของ อันนี้ของใช้สำหรับตรุษจีนนะ ถ่ายคลิปให้ดูสัตว์ป่านะ ตอนนี้ถึงนี่ก่อนยังไม่ถึง นั่นแหละครับ ตลาดสดที่เมืองลา คนเยอะ นี่ นี่ไม่ใช่เมืองจีนนะ เมืองลา สวยไหมครับผม นั่นแหละครับ
那个
นิ่งนองนิ่งนองนิ่งนอง นี่ประทัด นี่น่าสนใจมากเลย ถ้าจุดน่าจะอือหือ น่าจะน่าน่าน่าดูนะน่าสวยงามอ่ะ <coughs> นี่มาถึงแล้ว พวกสัตว์ป่านะ ทางนี้เขาจะขายแบบไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่เหมือนที่ต่างประเทศหรือที่ประเทศไทยนะ เขาเรียกว่าไม่ผิดกฎหมาย แพงมากตัวหนึ่งตัวอ้นเนี่ยอย่างตัวอ้นเนี่ยประมาณสักสองพันนะ เท่าที่ผมเคยถามนานละสี่ร้อยกว่าหยวนนะประมาณสองพันบาทนะ นี่พวกตัวอ้นพวกอะไรนก ของสดๆเลยครับผมยังไม่ตายนะสดๆเลยโอ้ไอเหลิม อันนี้คือไอเหลิมนะเนี่ยไอเหลิม ไม่ใช่น่าจะเขาเรียกว่าตัวอะไรเขาเรียกงูอะไรอ่ะ ไอเหลิมไม่ใช่น่าจะไอไอหลามอ่ะงูหลามงูหลามไม่ใช่ไอเหลิมงูหลามเด้อ นี่นี่ก็ใช่หมดเลย พวกพวกผักพวกแตงโมส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ผมจะเข้าไปข้างในเด้อ นั่นแหละนั่นแหละครับผม เนื้อสัตว์ป่าทั้งทั้งหมดทั้งนั้นเลย
Có một cái nhà có nhà nó mình làm vậy mặc chút cô côi thì cô côi không.
นั่นแหละครับ นี่ตัวอ้น ตัวอ้นทั้งนั้นเลยครับผม ผลไม้ จะเข้าไปข้างในนะ พอดีผมจะเข้าไปซื้อเนื้อครับผม ซื้อเนื้อสักหน่อย เฮ้ยเข้าทางไหนเนี่ยทำไมไกลแท้ นี่นั่นแหละครับผม ตลาดสดที่เมืองลาเด้อ นี่ครับผม ถ่ายมาให้ดู ของกินทั้งนั้น ของกินทั้งนั้นโอ้ ตรงนี้จะผลไม้ทั้งหมดเลยนะเห็นไหมผลไม้ทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นผักเหมือนเดิม ผักทั้งนั้นเลยนี่ ตรงนี้จะถ่ายแบบเร็วๆหน่อยนะ พอดีเวลามันมีน้อยเดี๋ยวต้องกลับไป ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเลยก็เลยจะรีบๆหน่อยนะ นั่นนะฮะตลาดสดที่เมืองลาเด้อสุกคนสุกคนเด้อ คนเยอะมากเลย
เป็นหนังบ้านเหรอมันที่ไหนมาวะ
ผมจะไปซื้อเนื้อนะ นี่จะพวกข้าวสารครับผมพวกข้าวสารทั้งนั้นเลยเนี่ย ข้าวสารทั้งนั้น นี่ผักทั้งนั้น อันนี้ยัง ไปไม่ทั่วนะกว้างมากเลยตลาดที่เนี่ย ตลาดที่เมืองลาค่อนข้างที่จะกว้างนะ นี่ <coughs> พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะท้ายดูอาหารทะเล ปลาทั้งนั้นเลยครับ นี่ ขายปลาขายไก่นะ พอแค่นี้นะครับพอดีผมจะไปซื้อเนื้อก่อนนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ